นะโอเคไหมติดดีไหม
โอเค
อัปเกรดเรียบร้อย
ไอ้อะไรเนี่ย
สองเครื่อง ไม่ต้องสนใจยี่ห้อว่า ข้างในไม่มีของมัน
โลวี่อะไรนี่
ข้างในไม่เหลือบ่เหลือใส่บ่เหลือพุ่งจักอย่าง <laughs> ควักออกมา
ใส่เหลือพุ่งฮะ
มีแต่
ให้หมด
ของดีๆ
ใช่
อะไรไม่ดีเอาออกเอาแต่ของคุณภาพดีเข้าไป
ดีๆใส่ อะไรตัวเก่าโยกมาอยู่ในเครื่องนี้
จะได้รู้ว่า
ฮะ
นี่เขาส่งมาสองเครื่อง
อ๋อตัวเนี้ย
เออมันส่งมาสองเครื่อง
อะไรตัวเก่าของครัวนี้เอามายำใส่กันให้ได้เครื่องนี้
ของลูกค้าบนเนี่ยสองเครื่องนี่
แม่นจ้ะมาได้ระยองส่งมาให้อัป
ใช่ครับ
โอ้ระยองเลย
เกรดให้ ใช
ใช่
ระย่องฮิ
อันนี้มา test กันนะมา
<laughs> ระยองฮิ
test ไอตัวนี้ยังไม่ได้ลองเดี๋ยวจะเอาไปลองที่บ้านนะ
ก็คือ เครื่องใหม่ปกติบ่ได้อัปเกรดกับอัปเกรดนี่ความรู้สึกนี่คือแตกต่าง
รอบมันเร็วกว่า
รอบเร็วกว่าแม่นบ่อ๋อ
สัมผัสได้ใน
รอบมันเลย
สัมผัสได้ว่า
แบบว่าเอามาลองเครื่อง
แน่นด้วย
แน่นกว่าแรงกว่าเหมือนเรามี
แน่น
power มากกว่าเก่าแม่นบ่
แน่นครับ
เออ ของน้องก็แก้แค่อะไรช่าง
เดี๋ยว
น้ำมันดำ
น้ำมันดำ
น้ำมันดำแค่นั้นนะ
มันดำอย่างเดียวเลย
แค่นั้นนะ
แล้วก็ไปฝนโซ่ให้มันคมก็จวดแล้วเหมือนเดิม
ก็จวดได้แล้วเนาะถึงก็ค่ำๆเนาะ
อันนี้เบิร์ตจะเอาไงจะซอยยังไงเนี่ยซอยเป็นท่อนเป็นท่อนทำฟืนหรือเอาไง ไว้ผ่า
ไม่ต้นประมาณเม็ดหนึ่งครับ
อ๋อ
เครื่องของพี่ตัดได้ป่ะล่ะ
ได้
ได้ตัดให้น้องเลยเนี่ยจะได้เสร็จ
อ่ะมาต่อนะจอดไปแล้ว
ตัดไว้แล้วก็ให้น้องโอ้ย
บาเบี้ยวเปล่า
มดแดงกัดข่อยพี่น้องเอ้ยเอา
บาแถมเบี้ยว
บาร์คือเบี่ยว
บาแถม
บาเนี้ยละบาแถมโอ้โหเอาบาแถมมาตัด
อันเนี้ยบาร์แถมโซ่แถมโซ่เก่ารับคมมาใช้
อ่าฮะ
ตัวนี้เนี่ยก็ตัดประมาณนี้เครื่องก็ร้อนแล้วนะเห็นไหม
ก็คือ
นะโอเคไหมติดดีไหม
โอเค แน่นมาก
มันแพงเพราะอะไรแพงเพราะอย่างนี้แหละครับเนี่ย เพราะอย่างเงี้ย นะมันแพงเพราะคุณภาพภายในนะครับ
อืม
ของมันดีมันก็จะทำงานได้ทนได้ต่อเนื่องทำงานได้เร็วไม่ติดขัด
เครื่องแน่นเลยนะอืม
ได้ง่าย
ดึงง่าย
แมนครับ
นี่ก็ไม้บกอ่ะ
ดึงง่ายแห้ง
นี่ก็ไม้บก ตกใจเลยดึงปึ้งดึงปึ้งไม่ขัดเลยนะ รอบเครื่องก็ถือว่าฟังเพราะนะดูนะ เห็นไหมเสียงก็สุดพอดีพอดีเผื่อไม่ได้เอาแรงมากนะ อัปเกรดเรียบร้อย
ไออะไรเนี่ย
สองเครื่อง ไม่ต้องสนใจยี่ห้อว่า ข้างในไม่มีของมัน
โลบี้อะไรนี่
ข้างในไม่เหลือบ่เหลือใส่บ่เหลือพุ่งจักอย่าง <laughs> ควักออก
เหลือไส้เหลือพุงฮะ
มี
ให้หมด
แต่ของดีๆ
ใช่
อะไรไม่ดีเอาออกเอาแต่ของคุณภาพดีเข้าไป
ดีๆใส่ อะไรตัวเก่าโย
จะได้รู้ว่า
กมาอยู่ในเครื่องนี้
ฮะ
นี่เขาส่งมาสองเครื่อง
อ๋อตัวเนี้ย
เออมันส่งมาสองเครื่อง
อะไรตัวเก่าของครัวนี้เอามายำใส่กันให้ได้เครื่องนี้
ของลูกค้าพวกนี้สองเครื่องนี่
แม่นจ้ะมาได้ระยองส่งมาให้อัป
ใช่ครับ
โอ้ระยองเลย
เกรดให้ ใช
ใช่
ระยองฮิ
่
อันนี้มา test กันนะมา test
<laughs> ระยองฮิ
ไอตัวนี้ยังไม่ได้ลองเดี๋ยวจะเอาไปลองที่บ้านนะ
อ๋อนี่จะไปตัด
อ่า
ตัดที่บ้านด้วย
อันนี้จะไปลองที่
อ๋อที่บ้านนู้น
ตานสมบุรีรัมย์เนาะเรา
ทำคลิปต่อไม่รู้จะเจอต้นอะไรหรอก หาต้นง่ายๆให้แน่เด้อ
เออจะไปแต่อันนี้จะไปลองบุรีรัมย์
เอาแต่ต้นบกต้นกุ้งต้นอะไรต้น เจอแต่ต้นแข็งๆนะ เหนื่อย
อ่า
นี่ก็เป็นอัดเปิดอาลาดแล้ว
ครับ
เป็นแล้วโล่งแล้ว
นี่ก็มีแต่จูด
กองไว้จุด
บ่ได้อยากได้เป็นฟืนเป็นหยังก็เขามาสร้างเอาเลย
อืม
สรุปยังไงเบิร์ตพอใจไหมสรุปโอเค
โอ้ยเครื่อง
สรุปจบงานกัน
มันสุดยอดแล้วนี่
สุดยอดแล้วนะ
เครื่องมัน อัปเดต
เดี๋ยวอันนี้เอาออกกล้องก่อนนะนี่อันนี้ไม่เกี่ยว
<laughs>
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ทีหลังยังไม่ได้ลองเอาสองตัวนี้ก่อน อันนี้มิยาบิอันนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่า ทำใหม่
ทำใหม่
ทำเครื่องมันใหม่
ทำเหมือนของเบิร์ตใส่อะไรอีกเกรดหนึ่งอันนี้ก็อีกเกรดหนึ่งคนละเกรดนะ
อ๋อ
มันมีหลายเกรดนะเพื่อนๆนะอะไรตามเกรดนะ ก็ตัวนี้ถ้าไม่ติดขัดอะไรเนี่ยห้าวนะแรงจวดแรงกว่าตัวนี้
แต่ว่าน้ำมันมันไม่ไปเนาะ
ฮะ
น้ำมันหล่อลื่นเออ
น้ำมันดำมันไม่ออก ไม่ค่อยออกออกไม่ดีก็เหมือนเครื่องพี่อันก่อนก็น้ำมันดำไม่ออกเปลี่ยนแม่ปั๊มใหม่ออกดี
ต้องไปแก้มัน เพราะว่า แล้วจะไปใช้งานไอ้พวกประเภท
ใช่
ปลูกลำมันสปะ <laughs> ปลูกมันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง
เห็นไหมมันชัดๆเห็นไหมเนี่ยโซ่แห้งเนี่ยเวลาน้ำมันแห้งน้ำมัน
มันอะไรนะเบิร์ดมันอะไรนะปลูกมันอะไรนะ
อันนี้ปลูกมันสำปะหลัง
มันสำปะหลังโอเค
มันสปะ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 หลัง
<laughs>
สมาคมช่างมีแต่ติดอ่างกันนะ ไม่ชัดมั่งติดอ่างมั่ง ไปเรา ผมก็ กับน้องนะก็ขอจบคลิปด้วยกันเท่านี้นะเพื่อนๆนะสรุปการใช้งานก็คือก็ผ่านทั้งสองตัว
อืม
ติดขัดเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวปรับปรุงแก้ไขใหม่นะ
ได้
เท่านี้นะเพื่อนๆนะ
ปรับปรุงแล้วก็เราค่อยมาลงคลิปอีกเนาะโอเค
ใช่ ก็จะเอาเครื่องน้องนี่แหละตัวหลักเลย
ใช่
หลังจากปรับปรุงมาเดี๋ยวหาต้นใหม่ๆมาลงกัน
หาต้นใหม่มีเยอะ
ใช่ มีเยอะในสวนมีเยอะนะเพื่อนๆ
มี สวนมีเยอะ
ใช่แต่มดแดงเยอะๆงี้ก็ไม่เอาเหมือนกันนะ
อันนี้ของน้องเลย ทั้งมดแดงทั้งยุ่งปลาเด้อพี่น้องเด้อ
ไป โอเค
โอเค
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมกับน้องด้วยนะอันนี้ช่องน้องก็ผมอยากเป็นนายช่างของผมก็ช่างไก่เครื่องยนต์เกษตรนะ
อันนี้อยากเป็นนายช่างเนี่ย
เออ
หนังหน้าสุดหล่อแบบนี้ค่ะ
มา หาที่ร้านประจำเลย
เหงื่อ เหงื่อออกไปแล้ว
เหงื่อออกแล้วนะ
โอเคครับ
<laughs>
อันนี้ช่างไก่ครับงั้นขอบคุณครับมาหวัดดีด้วยกันเลยมาหวัด
อันนี้ช่างกาย อ่า
FC ด้วยกันนะลาแล้วนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ